สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็ได้เวลาอัดคลิปวิดีโอแล้วนะคะ หลังจากที่แม่ม่อนบ่ได้อัดคลิปวิดีโอลง YouTube ตั้งแต่ท้องแก่น้องจนคลอดน้องนะคะ ตอนนี้ก็ใกล้จะเข้า 2 เดือนแล้วนะคะ วันที่ 7 นี่ก็ 2 เดือนเต็มแล้วนะคะ วันนี้ก็เลยจะมาอัปเดต จะมาเล่าประสบการณ์การคลอดลูกอยู่ญี่ปุ่นให้ทุกคนฟังนะคะ ว่ามีความแตกต่างอหย่างจากของไทยกับของญี่ปุ่นเป็นจั่งใดเนาะ อันนี้ก็คือแม่ม่อนจะเล่าประสบการณ์ของตัวแม่ม่อนเองนะคะ คือแบบวิธีการคลอดในแต่ละโรงพยาบาล ในแต่ละเขตพื้นที่นะคะ มันบ่คือกันเนาะ ของแม่ม่อนนี่คลอดลูกตอนท้องแรกท้องสองนี่คลอดอยู่บ้านนอกเนาะ แถวบ้านนอกเฮาก็เลยแบบบ่ค่อยมี เขาเอิ้นว่าหยังอะ เทคนิคทางการแพทย์ยังบ่มีหยังหลายนะคะ ตั้งแต่สมัยนู้น สมัย 16 ปีก่อนหน้านี้นะคะ จนมาปัจจุบันนะคะ ลูกก็ใหญ่กันเบิดแล้วนะคะ จนมาได้น้องอีกคนนะคะ คือวิวัฒนาการเทคโนโลยีการทางแพทย์ของเขานี่คือแบบแตกต่างกันมากนะคะทุกคน เดี๋ยวมื้อนี้แม่ม่อนจะมาเล่าประสบการณ์การคลอดอยู่ญี่ปุ่นให้ทุกคนฟังนะคะ โอเคค่ะ มาเริ่มแรกจากที่ว่า แลง เอ้ย บ่แม่นแลง คือดึกวันที่ 6 นะคะ ดึกวันที่ 6 ประมาณ 5 ทุ่มนะคะ แม่ม่อนปวดเยี่ยวไปเข้าห้องน้ำเนาะ พอไปเข้าห้องน้ำเนาะ ก็คือมีเลือดออกนะคะ ในแผ่นแคฟรีนะคะ แต่ว่ายังออกบ่หลายนะคะทุกคน ก็เลยตกใจ เฮ้ย เลือดออก น้องจะมาแล้ว ทั้งตกใจทั้งตื่นเต้นนะคะ ก่อนหน้านี้นะคะ คือท้องแรกท้องสองเฮาบ่มีความรู้เรื่องการคลอดลูก การแจ้งเตือน การหยังเนาะ คือสมัยตะกี้เฮาบ่มีอินเทอร์เน็ตเนาะ 10 กว่าปีที่แล้ว คือบ่รู้เรื่องอิหยังเลยนะคะ แต่ว่ามาท้องคนนี้ก็คือแบบมีการเตรียมตัว มีการศึกษา ในการก่อนจะคลอด การเตรียมตัวนั่นนู่นนี่เนาะ คือมันเปลี่ยนแปลงไปหลายนะคะทุกคน คืออ่านนั่นนี่ไว้นะ ก็คือมื้อนั้นเนาะ มีอาการเลือดออกก่อน ตอนแรกค่ะยังบ่ปวดยังบ่หยังนะคะ ไปเข้าห้องน้ำประมาณ 5 ทุ่ม ตื่นไปเข้าห้องน้ำเนาะ ก็คือมีเลือดออกแล้วก็ยังบ่มีอาการหยัง แต่ว่าตกใจนะคะ รอประมาณ 30 นาที คือบอกสามี "คุณ เลือดฉันออกแล้วนี่ น้องจะมาแล้ว ลูกคุณจะมาแล้วเด้นี่" แฟนก็ตกใจ บัดนี้เพิ่นก็ลูกคนแรกเนาะของเพิ่นน่ะ ตกใจ "เฮ้ย สิเฮ็ดแนวใด สิเฮ็ดแนวใด ไปโรงพยาบาลบ่ ไปหาหมอบ่ ไปบ่ ไปบ่" เพิ่นก็ตื่นเต้นนะคะ คือแล้วก็บ่จักว่า คือย้านเกิดอุบัติเหตุหยังเนาะ เพิ่นก็เลยแบบตกใจนะ เป็นคุณพ่อมือใหม่แน่ ก็เลย อ่ะ บ่เป็นหยัง เดี๋ยวรอเบิ่งก่อน ทางนี้ก็บอกนะ รอเบิ่งก่อน เบิ่งอาการก่อน เพราะว่าอันนี้คือการเตือนอันดับแรกนะ ว่าคือมีการมีเลือดออกนะคะ คือนั่นหมายถึงมดลูกก็เริ่มขยายแล้วนะคะ รออีก 30 นาที ถามว่าปวดอยู่บ่ ตอนนั้นคือยังบ่มีการปวดนะคะ แล้ว 30 นาทีเริ่มจี๊ดมาแล้วนิดนึงนะคะ แต่ก็จี๊ดบ่หลาย คือพอรู้นะ พอเตือน พอรู้ว่าเริ่มแล้วนะคะ สเต็ป 2 เริ่มเจ็บมาแล้วนิดๆนะ จี๊ดจี๊ดเดียวเองนะคะทุกคน คือคล้ายๆกับตอนเป็นประจำเดือนเนาะ มีอาการแบบนั้น หน่วงๆมานะคะ เป็นหน่วงๆมาเป็นประมาณ 15 นาทีเทื่อนะคะ ตอน 5 ทุ่มครึ่งเนาะ หลังจากนั้นกะพอ 5 ทุ่มครึ่งก็เริ่มโทรหาคุณหมอนะคะ โทรไปโรงพยาบาลเนาะ บอกว่าคุณหมอคะ ตอนนี้คือดิฉันมีเลือดออกแล้วก็มีอาการเจ็บหน่วงๆนิดๆนะคะ ประมาณ 15 นาที 10 นาทีเทื่อนึงนะคะ คุณหมอก็เลยบอกว่า ให้คุณแม่นอนพักนะคะ นอนพักเอาแรงก่อน เพราะว่าตอนนี้คือถ้ามาก็คือแบบมดลูกก็ยังบ่ขยาย ยังบ่หยังหลายนะ แค่เตือน โอเค มันก็บอกว่า ฉันจะนอน ด้วยความที่ตื่นเต้นนะคะ บ่นอน <laughs> คือรอน้องจะมาแล้วเนาะ <laughs> คือรอแบบ นั่งเตือน นั่งเตือนมาสองรอบแล้วนะ คือแบบเฮารอบ่ไหวแล้วนะ ก็เลยแบบมันตื่นเต้นแฮงนะคะ คือก่อนหน้านี้แม่ม่อนก็แอดมิดสองรอบเนาะ มีอาการท้องแข็งถี่นะคะ โอเค ก็นอนรอเนาะ ประมาณตี 2 นะคะ ตี 2 แบบมีอาการแบบเจ็บก็เริ่มถี่มาแล้วประมาณ 7 นาที 10 นาทีนะ แต่ว่าคุณหมอบอกว่าถ้าเจ็บ 5 นาทีเทื่อนึง เจ็บบีบแฮงเนี่ยคือให้โทรไปหาคุณหมอแล้วก็ไปโรงพยาบาลเลยนะคะ แต่มันคือ 7 นาทีถึง 10 นาทีนะคะ บีบมาเทื่อนึง แต่ว่าด้วยความที่เฮากังวลนั่นก็คือแม่ม่อนอยู่ชั้น 4 นะคะ มันเป็นบันไดเนาะ มันบ่มีลิฟต์ ก็เลยมีความกังวลในเรื่องของการเดินทางนะ ย้านแบบมีอุบัติเหตุหยังขึ้นมา ก็เลยอ่ะ โทรไปหาหมอก่อน มันยังบ่ฮอด 5 นาทีเทื่อนึง กะบ่เป็นหยัง ลองโทรเบิ่งอะนะ ก็เลยโทรหาคุณหมอ คุณหมอก็ อ่ะ โอเค คุณหมอบอกว่ามาได้เลยหั้นนะ เตรียมตัว เตรียมเครื่อง เตรียมอิหยัง เตรียมอุปกรณ์ บ่แม่น เตรียมสัมภาระ เตรียมสัมภาระที่สิไปแอดมิดโรงพยาบาลได้เลยนะคะ ก็เลยตี 2 เนาะ ก็เตรียม แต่ว่าก็คือบ่ได้เร่งบ่ได้รีบนะคะ คือแบบ คุณหมอบอกให้ไปเลย แต่ว่าแม่มอนบ่ได้เร่งบ่ได้รีบ คือมันยังบ่ได้เจ็บแฮงนะ แค่โทรไปเตือน แค่โทรไปแจ้งเขาเจ้าก่อนนะ เพราะเฮาย้านเฮา กານເດີນທາງເຮົາຫັ້ນນະ ກໍເລີຍເນີບໆໄປຊະ ແບບບໍ່ໄດ້ຟ້າວບໍ່ໄດ້ຫຍັງຫັ້ນນະ ເພື່ອລົງ ເພື່ອເກັບຂອງ ເກັບຂອງຄືເກັບຂອງຕຽມໄວ້ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວ ແຕ່ວ່າແບບເອົາຂອງລົງໄປໃສ່ລົດຫັ້ນນະ ແລ້ວກໍເຈົ້າຂອງຍ່າງໄປນຳແດ່ ມັນເປັນບັນໄດຊັ້ນສີ່ເນາະ ອີກຢ່າງມັນທ້ອງເຮົາໜ່ວງຫັ້ນນະ ແບບເຮົາກໍຢ້ານ ເຮົາກໍຄ່ອຍລົງ ຄ່ອຍລົງ ປົກກະຕິຈາກຫ້ອງຍ່າງໄປຫາລົດປະມານໃຊ້ເວລາແຄ່ 3 ນາທີນະຄະທຸກຄົນ ແຕ່ວ່າແມ່ມອນໃຊ້ເວລາປະມານ 20 ນາທີ ເພື່ອຍ່າງ ຍ່າງແລ້ວກໍຢຸດ ຍ່າງແລ້ວກໍຢຸດ ແບບມັນໜ່ວງນະ ຄືແບບທ້ອງ ມັນມີອາການແບບທ້ອງເຮົາຄືຊິຫຼຸດລົງພື້ນ ຄືຊິຫຼູດລົງພື້ນນະ ເພາະວ່າທ້ອງສາມ ແມ່ມອນທ້ອງໃຫຍ່ແຮງນະທຸກຄົນ ແລ້ວກໍມີການເຈັບລວມນຳນະ ເພື່ອຍ່າງຮອດລົດກໍເຈັບປະມານສາມລອບນະຄະ ເຈັບແລ້ວຄືຢືນ ເຈັບແລ້ວຄືຢືນນະ ຢືນແບບຢືນໃຫ້ເຊົາເຈັບກ່ອນນະ ເພາະວ່າມັນຍ່າງບໍ່ໄດ້ນະ ແບບມັນເກັງ ເກັງລົງໄປຫາຂາເລີຍນະທຸກຄົນ. ກະໂອເຄ ຂຶ້ນລົດ ຮອດລົດຮຽບຮ້ອຍ ໄປໂຮງບານ ຄຸນໝໍກໍຖາມ ຄຸນໝໍກໍຟ້າວແລ່ນມາລັດ ຄຸນໝໍກໍໃຈດີໃຈດີທຸກຄົນ ຟ້າວແລ່ນມາລັດ ບໍ່ແມ່ນຄຸນໝໍນະຄະ ແບບເປັນຜູ້ຊ່ວຍພະຍາບານກ່ອນອັນດັບແລກນະ ຟ້າວແລ່ນມາລັດ ແລ້ວເປັນຫຍັງຢູ່ບໍ່ຄຸນແມ່ ຄຸນແມ່ເປັນຫຍັງຢູ່ບໍ່ ຄືໂທມາຕັ້ງແຕ່ຕີ 2 ແຕ່ວ່າມາຮອດໂຮງບານປະມານຕີ 3 ນະ <laughs> ເປັນຫຍັງຢູ່ບໍ່ ທາງນີ້ກໍເປັນຫ່ວງຫັ້ນນະ ກະບອກວ່າ ຄືฉันເພື່ອຍ່າງຮອດລົດນະ ຢູ່ຊັ້ນສີ່ ບໍ່ເປັນຫຍັງ ເຂົາກໍບອກວ່າບໍ່ເປັນຫຍັງນະ ສຸເພິ່ນກໍພາກັນຊິມໄປ ຄືເປັນຫ່ວງຫັ້ນນະທຸກຄົນ. ກໍໂອເຄ ເຂົ້າຫ້ອງຕວດ ເຂົ້າຫ້ອງຕວດຊ່ອງຄອດ ตอนนี้นะคะ คุณพยาบาลก็แจ้งมาว่า ช่องคลอดเปิดแล้ว 4 เซน เดี๋ยวนอนรอนะคะ นอนรอคุณหมอมาตรวจอีกรอบนึงนะคะ 8 โมงคุณหมอจะมา เพราะตอนนี้คือยังเฮ็ดหยังบ่ได้นะคะ ดับแล้ว <laughs> ตอนนี้คือยังเฮ็ดหยังบ่ได้นะคะ แล้วก็นอนรอ แล้วก็เบิ่งอาการนะคะ แต่ว่า ณ ตอนนั้นนะคะ แม่ม่อน อาการท้องเปิด มดลูกเปิด 4 เซน แต่ว่าคือบ่เจ็บแฮงนะ แค่จี๊ดๆ มาพอทนได้นะ คือแบบจี๊ดมาเทื่อนึงก็ประมาณยังบ่ถึงนาทีแล้วก็หาย แล้วก็วะไปนะทุกคน พอทีนี้นะคะ 8 โมงนะคะ คุณหมอก็มา คุณหมอมาตรวจ ตอนนั้นคือมดลูกคือยังไม่เปิดเพิ่มนะคะ ปกติถ้าเปิด 4 เซนแล้ว 1 ชั่วโมง มันจะเปิดเพิ่มอีก 2 เซนนะ ชั่วโมงละ 2 เซนนะคะ แต่แม่ม่อนยังบ่เปิดนะคะ คุณหมอก็เลยพิจารณาแล้ว เจาะน้ำคร่ำนะคะ เจาะน้ำคร่ำเรียบร้อย ตรวจท้อง ตรวจนั่นนี่ คือหัวเพิ่นหาลงแล้ว แต่ว่ายังบ่เข้าเชิงกรานนะคะ ยังบ่เข้าอุ้งเชิงกรานนะคะ คุณหมอก็เลยพิจารณาแล้วก็ปรึกษากันว่า ปรึกษากับแม่ม่อนนำ กับสามีนำนะคะ ว่าเฮา คือคุณหมอถามว่าอยากคลอดแล้วแม่นบ่ คุณหมอบอกนะ อยากคลอดแล้วแม่นบ่ ทางนี้ก็อยากคลอดแล้วค่ะ อยากคลอดตั้งแต่เมื่อคืนแล้วค่ะ เขาบอกคุณหมอนะ คือใจจดใจจ่อรอน้องเนาะ คุณหมอก็ให้เซ็นเอกสารนะคะ อธิบายมาว่า คือคุณหมอจะใส่ยาเร่งนะคะ ปกติคือถ้าอยู่ไทยเฮาเนาะ เฮาก็จะนอนรอจนกว่ามดลูกจะเปิดถึง 10 เซนนะคะ ถ้ามันบ่เหิงแฮง แต่ว่าอันนี้คือถ้าอยู่ไทยก็คือยังรอได้หั้นนะ แต่ว่าคุณหมอเพิ่นก็มีคนไข้มีหยังนำแน่หั้นนะ คือต้องทำเวลานะคะ อยู่ญี่ปุ่นคือทุกอย่างคือต้องทำตามเวลา แบบต้องเร่งตามเวลานะคะ โอเค แม่ม่อนก็อยากคลอดแฮงแล้ว คุณหมอก็อยากทำคลอดให้แล้วนะ เพราะว่า <laughs> คนไข้ก็เริ่มไหลมาแล้วเนาะ เพราะว่ามันเป็นคลินิกนะคะ เป็นคลินิก แล้วก็คุณหมอมีแค่สองคนนะคะ แต่คนไข้เยอะมากนะคะทุกคน คนไข้เฉพาะอันคุณแม่มาฝากท้องนะ <coughs> กะโอเค คุยกันเรียบร้อยนะคะ เซ็นยินยอมว่าให้คุณหมอเร่ง ใส่ยาเร่งเนาะ อันนี้ก็โอเค ชิวๆ นะคะ โอเค เซ็นเรียบร้อย มาใส่น้ำเกลือ เขาก็มาใส่ยาผ่านทางน้ำเกลือเฮาเนาะ ก็คือหลังจากที่ใส่ยาเร่งเข้าไปแล้วก็โอเค ยังบ่ปวดนะคะ แม่ม่อนยังชิวๆ อยู่นะคะ กะคุณหมอก็ให้ย่างให้หยัง เพื่อที่สิเร่งให้อันเพิ่น หัวเพิ่นเข้าเชิงกรานเร็วๆ เนาะ กะประมาณ 5 นาทีก็เริ่มปวดมานะคะทุกคน เริ่มปวดหนักมาแฮงนะคะ แต่ปวดแบบปวดบ่คือปวดท้องแรกท้องสองนะทุกคน ปวดแบบปวดแต่ตรงท้องนะคะ บ่ได้ปวด เขาเอิ้นว่าหยัง บ่ปวดอันส่วนเบ่งนะ ปวดมา ปวดแฮง เริ่มปวดมาวะไป คือแบบปวดปุ๊บมา ปวดเจ็บมาแฮงเลยนะทุกคน แบบ ก็คือปวดแบบบ่แม่นปวด บ่ปวดธรรมชาตินะทุกคน คืออันนี้คือเขาใส่ยาเร่งเนาะ บ่ฮู้ว่าไผเป็นคือแม่ม่อนหรือบ่เนาะ ก็คือคายไป แต่คือเจ้าของ ด้วยความที่เจ้าของท้องมาแล้วสองหั้นนะ ก็เลยรู้ว่าตอนปวดเบ่งมันเป็นแนวใด เพราะพยาบาลว่าถาม เป็นแนวใด คุณแม่ คุณแม่ใกล้หรือยังคะ คุณแม่ คุณแม่ใกล้จะออกหรือยัง ทางนี้ ยัง ยังค่ะ ยัง ยังบ่อยากเบ่ง ยังบ่ออก ที่จริงคือแบบมันจ่อมาแล้ว แต่ว่าเฮาบ่ฮู้นะ เพราะหมอใส่ยาเร่งเฮาเนาะ ຈໍ້ໆມາແລ້ວ กะพอดีประมาณ 8 โมง หลังจากที่ใส่ยาประมาณ 8 โมงหน่อยๆ ก็คืออาหารเช้าก็มาแล้วนะคะ ก็คือนั่งกิน นั่งกินคำแรกคำสอง เริ่มปวดมาแล้วบัดนี้ ปวดมาแล้วบัดนี้ แบบปวดแฮงๆ ปวดแฮงอีหลีทุกคน แต่ว่าบ่ปวดเบ่งนะ กะโอเค เจ้าของก็พิจารณาว่ายังหั้นนะ ยังบ่ปวดเบ่ง แต่ว่ามันจะมาแล้วนะคะทุกคน น้องจะออกแล้ว แต่ว่าเจ้าของบ่รู้เนาะ กินข้าวได้เหลือนิดนึงนะคะ คือยังบ่อิ่มดอก แต่ว่าคือแบบปวดมาแล้ว แบบปวดกระวนกระวายมาแล้ว โอ้ แบบเสียงคือในคลิปเลยนะทุกคน แบบคือในคลิปวิดีโอที่คุณแม่เพิ่นจะคลอดหลายท่านเนาะ แบบปวด โอ้ย แบบบ่คือที่เฮาเป็นปวดตอนเฮาท้องแรกท้องสองอะนะทุกคน คือแบบปวดเจ็บแบบนี้นะ แบบคุณหมอกะพยาบาลกะฟังแล้ว ฟังในไอ้ เขาเอิ้นว่าหยัง ในไอ้โทรศัพท์ไอ้นั่นนะ ที่เรียกคุณหมอนะ กะ เอ้า คุณหมอก็ว่า อ่ะ จะมาแล้ว จะมาแล้ว ทางนี้ก็ว่ายัง ยัง คุณหมอ ยัง ยัง แต่คุณพยาบาลเพิ่นก็มารับเอานะ มาย่างรับเอาเฮาไปหาคุณหมอเนาะ คุณหมอก็เตรียมตัวแล้วทางใน เตรียมเครื่อง เตรียมอุปกรณ์แล้ว ทางนี้ก็คืออีหยัง เพิ่ง 8 โมงน้อยๆเอง แป๊บเดียวเองนะคะ ประมาณ 10 นาทีเองอะ คือจะเอาเฮาขึ้นเขียงแล้วแบบนี้นะ แบบทั้งๆที่ช่องคลอดก็เพิ่งเปิดแค่ 4 เซนถึง 6 เซนเนาะ อีกนิดเดียวก็ 6 เซนเนาะ หลังจากที่ตรวจไปแล้วก็มาตรวจอีกรอบก็เป็น 6 เซนนะคะ คือหลังจากที่ใส่ยา คือเตรียมแล้วเอาเฮาขึ้นแล้ว คือแบบ เอ้า บัดทีนี้เริ่มปวดแบบหนักหนักหนักมาเลยทุกคน แต่บ่แม่นปวดเบ่งนะ คือแบบปวดทรมาน คือแบบปวดทรมาน ปวดแฮงนะทุกคน แบบคือแบบปวดขึ้นมาแบบมาจุกอยู่ตรงคอนะทุกคน แบบมันบ่เบ่งอะ มันบ่เบ่ง บ่ปวดเบ่ง ถ้าปวดเบ่งคือมันจะเป็นแบบตามธรรมชาติเนาะ คุณแม่หลายๆท่านเพิ่นกะจะเป็นเนาะ แบบจะเป็นธรรมชาติ คือมันจะปวดมาจากนี่คือลงไปหาท้องไปหาก้น คือปวดหมุนลงแบบนี้เนาะ เฮาเคยเป็นเนาะ แต่อันนี้คือปวดจุกขึ้นมาตรงนี้นะคะทุกคน คือใจสิขาดนะ เอ้า ทางนี้ก็พอสิรู้ว่าวิธีเบ่งเป็นแนวใดเนาะ เฮาก็พยายามเบ่งเอง บ่แม่นเบ่งตามปวดนะ กะปวดมาเฮาก็เบ่งเอง บ่แม่นมันบ่ชวน มันบ่ชวนปวดเลยนะทุกคน แบบ เอ้า เบ่ง เบ่ง เบ่งตามที่ปวด บ่ออกหั้นนะ มันมาจุกอยู่คอทุกคน มันบ่หวะลงหาก้นนะทุกคน ตายบัดนี้ แม่มนว่าเจ็บ เจ็บแฮง เจ็บจนแบบร้องขอชีวิตกับคุณหมอ คุณหมอช่วยด้วย คุณหมอแบบเสียงแผ่ว แล้วก็ปากสั่นแบบ ปากสั่นแบบ บ่เคยแบ บนี้มาก่อนนะทุกคน แบบ โอ้ย ตายแล้วฉัน ลูกคะ ออกหรือยัง คุณหมอ คุณหมอ ออกมาหรือยังคะ ออกมาหรือยัง แบบเสียงแผ่วมากเลยแม่ม่อนนะ แล้วก็ตาปิดตลอด คือแบบปกติคือเฮาจะตาเปิดเนาะ คือจะรอเบ่ง คือแบบ อันนี้คือตาแม่ม่อนบ่เปิด คือแบบเหมือนกับว่าลมหายใจสุดท้ายแล้วนะคะ คือขอฝากลูกไว้กับคุณพ่อ ฝากลูกไว้กับคุณป้า ฝากลูกไว้กับคุณตาคุณยายนะคะทุกคน แบบมันซาบซึ้งมาแบบ คือมันมาจุกอยู่ตรงอกนะคะ คือแบบวาระสุดท้ายของแม่ม่อนแล้วนะคะ แบบคิดในใจ ขอฝากลูกไว้กับทุกคนนะคะทุกคน แบบคิดถึงแม่ขึ้นมาทันทีเลยนะคะ แบบมันปวดแบบทรมานมากๆ เลยนะทุกคน แบบพออึดสุดท้ายนะคะ คือปวดมา คือหลังจากที่คิดว่า อะละ เฮาจะหมดแล้วนะ คือลมสุดท้าย <laughs> คือบ่ไหวแล้วอะนะ คือแบบอึดมาสุดท้าย คือเสียงแม่ม่อนแบบ <laughs> คุณหมอก็บอกว่าแบบ คือเสียงคุณแม่คือดังมากนะ แบบมันอึดสุดท้ายนะทุกคน เอาละ เอาบืบสุดท้ายแล้ว ถ้าฉันบ่ไหว คือฉันเบิดเลย ฉันไปเลยแบบนี้นะ คือแบบเอือกมาสุดท้าย คือแบบสุดลมหายใจแม่ม่อนหั้นนะ คือจุกมาตรงนี้มา คือบ่หายใจเลยตอนนั้นนะคะ เบ่งทีนี้นะ ออกค่ะทุกคน คือแบบโล่งหมดค่ะ เอ้า คุณหมอก็บอก โอเมเดโต ยินดีด้วยหั้นนะ คุณแม่เก่งมาก คุณแม่เก่งมาก เขาบอกว่านี่ บ่รู้ว่าเก่งบ่เก่งนะ คือฉันลมหายใจสุดท้ายแล้วนะ คือฉันบืบแล้วหั้นนะ ก็เลยพอโล่งออกมาแล้วคือแบบโล่งไปเบิดเลยนะทุกคน คือความรู้สึกคือลมหายใจฉัน คือฉันเกิดใหม่พร้อมลูก <laughs> ฉันเกิดอีกทีพร้อมลูกนะคะ <laughs> ทุกคน แบบมันเป็นอาการแบบนี้เองนะคะ คือการใส่ยาเร่งคลอดนะคะ แล้วก็แบบคุณหมอก็คือโหดมาก คุณหมอผู้ชายนะคะ แบบบ่ได้บันยะบันยังกับจุดตรงนั้นเฮาเลยนะคะ คือแหย่จก สอดแดก <laughs> สิว่าแบบนั้นก็ได้นะทุกคน แบบมันบ่คือในอาการที่ตอนเฮาคลอดอยู่ไทยเลยหั้นนะ คือชิลๆ อยู่ไทย ปวดเบ่งออก ปวดเบ่งออกนะคะ แต่อันนี้คือแบบปวดเบ่งจุก ปวดเบ่ง บ่แม่นปวดเบ่งนะ ปวดจุก ปวดจุกนะ เบ่งเอง ปวดจุก เบ่งเองนะคะทุกคน จนวินาทีสุดท้ายคือเกิดใหม่พร้อมลูกเลยนะทุกคน ก็คือประสบการณ์การคลอดลูกอยู่ญี่ปุ่นเนาะ คลิปนี้ก็ยาวแล้วนะคะ คืออันนี้คือเบ็ดเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว แม่ม่อนคลอดเสร็จเรียบร้อยเนาะ เดี๋ยวคลิปต่อไปแม่ม่อนจะมาเล่าถึงการคลอดของไทยนะคะ เปรียบเทียบว่าเป็นอะไรเนาะ กับสมัยแต่กี้ 10 ปี 16 ปีที่แล้วนะคะ จนมาปัจจุบันเนาะ ความแตกต่างมันเป็นจั่งใดนะคะ เดี๋ยวแม่ม่อนจะมาเล่าให้ฟังนะคะ สำหรับคลิปนี้คือเอาไว้เท่านี้ก่อนนะคะ คือหลังจากที่คลอดเสร็จเนาะ เดี๋ยวแม่ม่อนจะมาเล่าต่ออีก เพราะคลิปนี้มันยาวแล้วนะคะทุกคน โอเคค่ะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ